ค่ะจุดเริ่มต้นแรกเริ่มทีเราก็ทำเป็นกลุ่มอาชีพนะคะกลุ่มอาชีพแล้วก็พอดีก็มีน้องๆนักศึกษาเข้ามาดูงานจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ ว่ามันควรจะไปจดเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อจะให้มีหน่วยงานภาครัฐรองรับ แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ หรือองค์ความรู้ต่างๆ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราเมื่อปี 60 เราก็เลยไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรพื้นที่2นะคะในเรื่องของการทำวิสาหกิจชุมชนเต็มรูปแบบ แล้วก็ มีหน่วยงานภาครัฐมี หลายๆองค์กรมาให้ความรู้แล้วก็ไปอบรม แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรก็มาสนับสนุนในองค์ความรู้ต่างๆ ของเราก็จะมีสบู่ก้อนกลีเซอรีนก็มีสบู่ก้อนฟักข้าวว่านหางจระเข้มังคุดถ่านไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ขิง แล้วก็เป็นสบู่เย็นเมนทอลแล้วก็สบู่น้ำมันมะพร้าว ตอนนี้เกษตรนะคะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาหลายเรื่องมาก เรื่องแรกก็คือมาเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ใหม่ ในเรื่องออกแบบสอนในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องการทำระบบบัญชีให้ถูกต้องให้ความรู้ในเรื่องของ การทำเรื่องของอย.นะคะ ตอนนี้ที่กรมเกษตรลงเข้ามาสนับสนุนเรา ถามว่าถ้าสถานการณ์ถามว่ามันอยู่ได้มันอยู่ได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่า มันเป็นการรวมกลุ่มของคนในพื้นที่ที่มองเห็นปัญหาของเราก็คือเรื่องของ คนอยู่บ้านว่างงาน แล้วก็มารวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ไม่ได้เป็นรายได้หลัก แต่ก็ยังเป็นรายได้เสริมเข้ามาในครอบครัวนะคะ แล้วมันก็ทำให้เรามองเห็นปัญหาเดียวกันในกลุ่มเราว่าเราจุดหมายมุ่งหมายเราก็คือเพื่อจะสร้างอาชีพสร้างงานให้กับคนในชุมชนเรา